น้อยเช่นกันครับ ผู้เชิดมังกรครับหลางครับหลาง มังกรแล้วก็เหลนครับหลางเหลนนะครับนี่ ศิษย์ลุงโตจากนะครับปากน้ำโพนครสวรรค์ครับเราดูให้ดีครับรูปร่างของ ครับ มังกรนั้นจะคล้ายกับบอกเลื้อยขึ้นบนเสานะครับทำให้กระโดดเหมือนสิงโตนะครับ นี่ทุกอย่างนั้นศิษย์มีครูทั้งนั้นนะครับสัตว์มงคลครับในงานสืบสานประเพณีถือศีลกินผักนะครับวันนี้อ้ามกะทู้เราได้รับเกียรติครับจากคณะการเชิดสิงโตและก็มังกรนะครับหลางซ้ายและก็หลางเหลนนะครับ สัตว์มงคลครับในตำนานของประเพณีถือศีลกินผักของจีนนะครับ ซึ่งสืบทอดพี่น้องชาวไทยสืบเชื้อสายจีนฮกเกี้ยนนะครับได้สืบทอดมรดกประเพณีถือศีลกินผักมาอย่างยาวนานทีเดียว ตอนนี้ที่นั่นครับของศาลเจ้ากระทู้ของเราทอดมรดกที่เรียกว่ารุ่นสู่รุ่นมาตลอดชั่วนิรันดร์กาลทีเดียวครับ เอาละครับประกายไฟครับประกายไฟที่นะครับโปรยลงมานะครับ เราจะเห็นความสวยงามครับของมังกรพ่นไฟ นะครับนี่ชุดนี้ก็ถือว่าเป็นชุดอลังการสวยงามครับใครแล้วผู้แสดงที่ขบวน นะครับมากพอสมควรทีเดียวพร้อมกับการจุดพลุประกายไฟนะครับ แต่พุ่งออกจากปากของมังกรครับเป็นการครับ สักการะองค์เทพอันศักดิ์สิทธิ์นะครับและก็เพื่อการเชิดชูครับงานประเพณีถือศีลกินผักของอ้ามกระทู้นั้นให้รุ่งโรจน์ชัชวาลนะครับตามตำนานขององค์เทพที่จะเข้าสู่ปีที่สองร้อยในปีหน้านะครับสองศตวรรษนะครับโอ้โหครับสวยงามครับเหมือนกับน้ำตกครับที่พรั่งพรูลงมาจากนะครับยอดเสานะครับดูแล้วนั้นนะครับดูครับจับภาพไว้เลยครับเป็นภาพที่สวยงามครับ ครับบรรยากาศแบบนี้เราจะเห็นเฉพาะงานประเพณีถือศีลกินผักเท่านั้นครับหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ โอ้โหครับดูแล้วเป็นบรรยากาศที่น่าประทับใจครับสวยงามจริงๆครับ ชุดนี้นั้นครับจากการแสดงของเป็นชุดสุดท้ายที่สวยงามสุดๆเลยครับ มังกรครับขึ้นเสาดอกเหมยนะครับ แล้วก็พ่นครับ จากการลงมานะครับก็ได้เห็นความสวยงามของลูก ครับทำให้ท้องฟ้าสว่างไสวนะครับ แสดงนั้น ถือว่าเป็นชุดที่ความสามารถเฉพาะตัวห้ามลอกเลียนแบบนะครับสำหรับน้องๆเยาวชนของเรา นะครับ เอาครับนะครับเจ้าของรถ ครับส่วนมนต์ไหว้พระหรือส่งเกงก็เชิญครับหรือจะต้องการวัตถุมงคลองค์เทพ นะครับเราอยากจะรู้อวนโซที่เป็นรูปเหรียญอัลปาก้าในมืออัลปาก้าเหรียญละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีจำนวนจำกัดก็รีบจับจองกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับวันพรุ่งนี้ตื่นให้ทันนะครับลุกให้เร็วนะครับตั้งนาฬิกาปลุกนะครับตั้งโทรศัพท์นะครับมือถือไว้เลยนะครับ หกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับเวลาจุดเหมือนครับออกจากประตูใหญ่นะครับที่ผมนำเรียนพอแล้วทุกท่านต้องมานะครับอย่างน้อยก็ตีห้าก็เตรียมความพร้อมได้แล้วนะครับตีห้าหัวรุ่งนะครับ
ต่อไปท่านจะได้พบกับสิงโตผาดโผนนะครับ ซึ่งมีความสามารถเฉพาะตัว นะครับใครต้องการดอกเหมยติดต่อนะครับเจ้าหน้าที่ของสิงโตได้เลยนะครับมอบให้กับสิงโตคนกระทู้ใจดีครับ คนกระทู้ใจดีมีน้ำใจนะครับ ให้กับน้องๆนักแสดงนะครับที่เดินทางมาไกลทีเดียว นะครับกำลังแสดง ใครต้องการนะครับช่วยกันนับค่าดอกเหมยนะครับเป็นขนมน้องๆผู้แสดงนะครับ คนกระทู้ที่ใจดีมากครับคนใจดีนี่ก็มีน้ำใจ
ครับ
นะครับ
ท่านอาคมครับเรามาดูสิงโตที่กระโดดนะครับ
เท่าไหร่ก็ได้ครับพี่น้องเท่าไหร่ก็ได้นะ
บนเสานะครับ ต้องผ่านการฝึกซ้อมนะครับ นะครับ มาเป็นระยะเวลานานครับน้องๆเยาวชนห้ามลอกเลียนแบบนะครับเพราะการแสดงนั้นเรียกว่าศิษย์มีครูครับลุงโตนะครับ ศิษย์ลุงโตครับจากนะครับนะครับท่านประเสริฐครับในสารนายกอาร์ตครับอดีตนายกเทศมนตรีกระทู้อาจจะนำดอกไม้มาพระพุทธนี้นั้นเป็นตามมันศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่ตีหกเข้ารุ่งครับตีหกสี่ห้านาทีและต้องอยู่แต่เช้ามืดต้องมาก่อนครับเพราะเราจะโอ้โหสวยงามครับนี่ นะครับการแสดงการเชิดสิงโตครับ การแสดงสิงโตแต่งดอก